สวัสดีครับ พบกับหมูหันวังใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่กำลังหัน บริการให้กับลูกค้านะครับนี่การหันของหมูหันก็จะใช้ เวลาการหันก็ประมาณ 3 ชั่วโมงครับ ออกมาจะสุกทั้งตัวสามารถทานได้ทั้งเนื้อทั้งหนังนะครับ เป็น หมูหันหนังกรอบนะครับ เป็นสูตรที่เป็นเอกลักษณ์ของหมูหันวังใหญ่นะครับ วันนี้ก็ มาเสนอให้กับ ท่านที่ จะดูว่าหมูหัน วังใหญ่ตัวใหญ่นั้นเขาหันอย่างไรนะครับ ใช้เป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เป็นสายพานนะครับ วิ่ง หันได้ทั้งรางนี้ก็จะประมาณสัก10 ตัวนะครับ ต่อครั้งนะครับ ตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณ 20 กิโลนะครับ ปกติจะมีไซส์ตั้งแต่ 15 โล 20 โล 30 โล 40 โลนะครับ หมูหันประมาณนี้ก็จะไม่มีมันนะครับ ข้างล่างนี้จะไม่มีมัน3ชั้นนะครับอาหารจะรีดน้ำมันออกหมดเลย จะเป็นหนังกรอบทานได้ทั้ง ตัวเลยนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของหมูหันวังใหญ่นะครับ อร่อยนะครับ บริการจัดส่ง ทั่วประเทศนะครับ ลองติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 0819190942 เบอร์นี้ก็จะเป็นเบอร์ ID ในตัวนะครับ เป็น Line ID เบอร์นี้เลยนะครับ หรือเบอร์ที่ออฟฟิศก็ 029272534 นะครับ สายตรงลองติดต่อสอบถามรายละเอียดของราคาดูครับ เรามีบริการ ทั้งในและนอกสถานที่ด้วยนะครับ บริการนอกสถานที่งานเลี้ยงงานแต่งงานงานบวชงานเลี้ยงฉลองอบต.ท่านผู้ใหญ่ ฉลองงานเกษียณอย่างนี้ก็ลองติดต่อสั่งซื้อได้สายตรงนะครับ 0819190942 นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ